なぜ生きてるんだろう。
สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
いや、なんでもない。
วันนี้กลับมาพบกับ Blue Archive ก็ขึ้นบทที่สามแล้ว ไปลุย
うーん、雨降るのかな。
บทที่สาม สนธิสัญญาเอเดน เกเฮนากับทรินิตี้ทั้งสองโรงเรียนที่เกลียดกัน จะสามารถคืนดีกันได้จริงๆเหรอ ก็ไม่รู้สินะ บทที่หนึ่ง คาบเรียนเสริม สตาร์ท เหล่านักเรียนทั้งสี่คนของทรินิตี้กำลังจะซ้ำชั้น หรือสอบตกก็ไม่รู้นะ มันแปลได้สองความหมายคำนี้ ในฐานะที่เป็นครูประจำชั้นของชมรมชั้นเรียนเสริมเหรอ มันมีด้วยเหรอชมรมแบบนี้ <laughs> จะแปลว่าแผนกมันก็ไม่น่าใช่ ช่างมันแล้วกัน มาชี้แนะพวกเธอและช่วยพวกเธอจากวิกฤตนั้นกันเถอะ เอาละ เออว่าแต่มันมีถึงบทที่เก้าเอ้ยถึงตอนที่เก้าเองนะ แบบอุ๊บไปก่อนเลยตอนใหม่ยังไม่มาเงี้ย แย่จัง ตอนที่หนึ่งโปรล็อก หืมใครนี่ เซอา สังกัดทีปาร์ตี้ อืม เนี่ยน้องถืออะไรอยู่อะ อ๋อแขนเสื้อ นึกว่าถ้วยน้ำชา สรุปก็คือ สนธิสัญญาเอเดนน่ะ เป็นสัญญาที่ว่าเลิกเกลียดกันเถอะนะ น่ะ ความเป็นปรปักษ์ที่ใกล้จะไม่ลงรอยกัน ที่มันกินเวลามาอย่างยาวนานระหว่างทรินิตี้กับเกเฮนาเพื่อที่จะบรรเทาความเกลียดชังที่สั่งสมมานาน เพราะความที่ไม่เชื่อใจกันซึ่งกันและกัน จึงได้เริ่มสร้างความเชื่อใจใหม่พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นสนธิสัญญาสันติภาพของเกเฮนาและทรินิตี้นะ อืม แต่ว่า เหตุจากการหายตัวไปของประธานนักเรียนสถาบันทรัฐ สนธิสัญญานี้ก็เลยไร้ความหมายไปนะ เอเดน เป็นชื่อของสวงสวรรค์ที่อยู่ในคัมภีร์สมัยโบราณ ก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันจะสื่อความหมายแบบไหน แต่เอาเถอะ คงจะเป็นรสนิยมแย่ๆเหมือนทุกทีของประธานนักเรียนสาธารณรัฐนั่นแหละ <laughs> รู้จักกฎเก่าทั้งเจ็ดของคิวทอสไหม เป็นคำถามเกี่ยวกับสวงสวรรค์ กฎข้อที่ห้าน่ะ เราสามารถที่จะพิสูจน์ความจริงของผู้ที่ไปถึงสวงสวรรค์ได้หรือเปล่า กฎข้ออื่นเองก็คล้ายๆกัน การร้อยเรียงถ้อยคำที่ยากลำบาก ที่เข้าใจได้เพียงเล็กน้อย แต่ว่าก็สามารถเห็นพาราดอกที่พิสูจน์การมีอยู่ของสวงสวรรค์ได้ ถ้าเกิดสวงสวรรค์นั้นมีอยู่จริง ผู้ที่ไปถึงที่นั่น ก็ไม่จำเป็นต้องออกจากสวงสวรรค์ที่นั่นชั่วนิรันดร์ เนื่องจากได้โอบกอดความพอใจสูงสุดและความยินดีเอาไว้ ถ้าเกิดว่าออกจากสวงสวรรค์แล้วก็ ก็หมายความว่าที่นั่นไม่ใช่สวงสวรรค์จริงๆ ที่จะได้รับความปลื้มปิติที่แท้จริงยังไงล่ะ โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ไปถึงสวงสวรรค์แล้วน่ะ ก็ไม่ควรที่จะโดนสังเกตเห็นที่ด้านนอกของสวงสวรรค์ได้ คือประมาณว่าเราไม่ควรจะเจอไอ้คนที่มันบอกว่าได้ไปที่สวงสวรรค์มาแล้วเงี้ยเหรอ แล้วก็ไม่มีทางมีตัวตนอยู่ และจะสามารถพิสูจน์ความจริงของคนที่ไม่มีตัวตนอยู่ได้อย่างนั้นเหรอ สรุปก็คือ กฎเก่าข้อห้านี้น่ะ เป็นคำถามที่ไม่สามารถเข้าใจได้ อ่าคือมันพิสูจน์ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว ประมาณนั้น แต่ว่าในเวลาเดียวกัน ก็มีเรื่องที่คิดอยู่ ความจริงที่พิสูจน์ไม่ได้ มันไร้ค่าอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ามีความจริงอะไรจะถามผ่านประโยคนั้นเหรอ ประโยคนี้เหรอ เอเดน สวงสวรรค์ในพระคัมภีร์ สถานที่ที่ไม่มีตัวตนอยู่ และไม่สามารถที่จะหาพบได้ ภาพจอมปลอม ที่พวกเพ้อฝันวาด คือแบบจินตนาการเพ้อเจ้อขึ้นมาเองครับ ว่าไง พอฟังดูแล้ว คิดว่าสนธิสัญญาเอเดนนี่ มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ อาจารย์ อ้าว สรุปได้คุยกับเราเหรอ นึกว่าบ่นให้ใครฟังซะอีก อืม คือเอาแบบที่ผมเข้าใจนะ เซอาน่าจะเปรียบว่า สนธิสัญญานี่มันก็เหมือนกับสวนสวรรค์เอเดนที่ไม่มีอยู่จริง ประมาณนั้นน่ะ แต่คราวหลังไม่ต้องก็ได้มันแปลยากอะเกิดมาซะยาวเลย บางที เรื่องที่กำลังจะเริ่มนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะกับคนอย่างอาจารย์ก็ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่สบายอารมณ์ ไม่พึงปรารถนา น่าสะอิดสะเอียน และทำให้กุมหัวคิ้วขมวดได้ แคลงใจในอีกฝ่าย สงสัยในข้อสมมติฐาน คิดไปเอง สงสัยในความจริง เศร้า ทุกข์ทรมาน หดหู่ รสชาติที่เหลืออยู่น่ะ จะมีแค่ความทุกข์ทรมานเท่านั้น มันเป็นเรื่องแบบนั้นแหละ คือบทนี้นี่ เราต้องเจอกับอะไรวะเนี่ย ต้องเตรียมตับรอไหม เกริ่นมาซะ แต่ในเวลาเดียวกัน เรื่องที่เป็นความจริงเองก็มีอยู่ ได้โปรดเถอะ อย่าหันหลังให้ อย่าหลบตา อยากจะให้เฝ้าดูไปจนถึงตอนท้ายของที่สุดน่ะ อืม นั่นแหละคือหน้าที่ของคุณ ที่ได้เลือกเส้นทางนี้ อาจารย์ คือบทนี้จะดราม่าเหรอ <laughs> แต่ไม่เห็นมันจะ ไม่รู้ดิ ไม่น่าจะมีได้ปะอืม มีรอยกระสุนด้วย ภาพสวยนะเนี่ย น้องอสุจะ สนธิสัญญาเอเดน จบแค่นี้ไหม โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ